สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันครอบครัวของทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตจะพา <coughs> มาเที่ยวกาดบะป้าวนะครับ กาดบะป้าวหรือบะป้าวภาษาเหนือนะครับ ก็แปลว่ามะพร้าวนั่นเองนะครับ ซึ่งตลาดนี้นะครับจะมีเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ อยู่ที่ ถนนแม่โจ้นะครับ ที่จะไปทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ แล้วก็อยู่ในส่วนของตำบล แม่โจ้ แล้วก็อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีที่จอดรถกว้างมากเลยนะครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ทางรถมอเตอร์ไซค์และก็รถยนต์ สามารถจอดนะครับ ตลาดนี้ก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สินค้าที่ขายก็จะเป็นสินค้า มีอาหารนะครับ เครื่องดื่มแล้วก็ประเภทแฟชั่นเสื้อผ้านะครับ ก็จะเป็นตลาดที่จริงๆแล้วนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่มีร้านกาแฟไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นสวนมะพร้าวนะคะ เป็นสวนมะพร้าวของชาวสวนท่านหนึ่งนะครับ ได้มีการนะครับจัด ขึ้นให้มี ซุ้มของขายสินค้าเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ เปิดเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ถึงเวลาประมาณ บ่าย 2 โมงนะครับ ก็เวลาเดียวกันกับที่ ตลาดจริงใจนะครับ ซึ่งเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีตลาดวันเสาร์เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ หลายๆจุดด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตจะพานะครับ ไปเดินดูด้านในกันเลยนะครับ ก็จะมีขายส่วนมากก็จะโซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ ก็มีที่นั่ง นะครับ ให้เลือกนั่งได้ตามใจชอบนะครับ เยอะแยะมากมาย ส่วนในโซนนู้นก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ ในผ้าฝ้ายนะครับ เป็นแบบเหนือๆนะครับ แล้วก็จะมีโซนขาย ต้นไม้ด้วยนะครับ บาร์บีคิว ทอดมันกุ้ง นะครับ ก็วันนี้ก็อากาศอึมครึมนะครับ ฝนตก มีอาหารหลายอย่างมากเลยนะครับ หลากหลายแล้วก็มีกาแฟ น่าทานมากเลยนะครับ <laughs> น่ารักนะครับ พูดภาษาล้านนาภาษาเหนือนะครับ มีขนมหลายอย่างเลยนะครับ ส่วนมากอุ๊ยข้าวหลาม25 บาทเองนะครับข้าวหลามกะทินะครับ นะครับตรงด้านในโซนนู้นนะครับที่เห็นเขียวๆนั่นก็จะเป็นตัวจอกแหนนะครับแล้วก็ ลูกค้านะครับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะครับสามารถ หาที่นั่งด้านในได้นะครับก็จะมีเป็นโต๊ะเก้าอี้แคร่นะครับแล้วก็มีซุ้มให้เลือกนั่งได้หลายจุดนะครับ เราจะพาชมนะครับ ในส่วนของอาหาร และเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมีหลายร้านเลย
มันอยู่ใกล้ๆกับร้านบาร์บีคิว นั่นไง
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เบคอนไส้กรอก ทั้งสองฝากฝั่งนี้ก็มีให้เลือกทานนะครับแล้วก็เป็นเหมือน เกี่ยวกับสุขภาพนะครับรักสุขภาพก็มีอะโวคาโดด้วยนะครับ น่ารักจังเลยครับ
ขอบคุณครับ
ข้าวขาหมูเสียบเพชร นะครับ เจ้าของที่นะครับก็ได้ทำสะพานเชื่อมตรงนี้ด้วยนะครับ ร้านกาแฟตรงนี้นะครับโอ๊ตเคยถามแล้วถามพนักงานที่ดูแลในส่วนของตลาดตรงนี้นะครับบอกว่า วันจันทร์ถึงศุกร์ไม่มีนะครับก็เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ อาทิตย์ก่อนโอ๊ตก็มารอบนึงนะครับแต่ว่าไม่สามารถถ่ายทำได้เพราะฝนตกนะครับ มีชุด ไทยลื้อด้วยนะครับ
ยกแพงยกแพงเดินยกแพง เขาเฮ็ดโครงสร้างเองนี่มันโครงสร้างของตลาดด้วยนี่ เอาไหมเพียง
ก๋วยเตี๋ยวเรือกาดบะป้าว มีก๋วยจั๊บด้วยนะครับก๋วยจั๊บของ แม่วีระวันนะครับ มีเริ่มมีเสียงเพลงเปิดแล้วนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นสินค้าประเภทหัตถกรรมนะครับหรือว่าทำมือเอง อุ้ยขนม ข้าวแตนข้าวหลามกะทินะครับ แล้วตรงนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นซุ้มที่สามารถนะครับนั่งนำอาหารมานั่งได้นะครับมีหลายซุ้มด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ไม่แน่ใจนะครับถ้าสมมติว่าไลฟ์สดแล้วเป็นเพลงประมาณนี้จะติดแดงหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวน่าจะหาสถานที่เหล่านี้นะครับแบบ เลือกสักซุ้มหนึ่งนะครับไว้สำหรับ ไลฟ์สดน่าจะดีนะครับ
ราคาล็อกละ100เข้าไปกลับจะเอาไหมถ้าเอาก็เอาถ้าไม่เอาอาก็บ๊ายบายเหมือนกันอันนี้หลังเราก็รอสักพัก เขาบอกว่าเขาจะช่วย ตอนแรกเขาแค่มาวางแกนเขาได้
เสื้อเป็นในลักษณะของไทยลือก็จะมี สไตล์ในของแบบเอวลอยนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่ง มาแล้วเจ้านะครับ นี่นะครับก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ วิวสวยนะคะเหมาะกับการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็จะมี เป็นแคร่ให้เลือกนั่งนะครับส่วนหลังๆนู้นก็จะเป็นเอาแนวแบบสวนนะครับ ธรรมชาติมากเลยนะครับ ก็นักท่องเที่ยวนะครับโอ้โห สามารถนอนได้เลยนะครับ ถ้าเป็นวันที่มีแดดจัดๆนะครับก็สามารถ นั่งได้อย่างร่มรื่นได้เลยนะคะเพราะว่า มันมีความ ร่มรื่นนะคะตรงนี้ เดี๋ยวจะหาที่นั่งก่อนนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีที่ว่างหรือเปล่า มีพอดีเลยนะครับ โชคดีมากๆ สามารถเป็นซุ้มในส่วนกลางนะครับ นั่งได้ฟรีนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับร้านไหนๆนะครับ เขาจัดเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้นั่งนะครับ ได้นั่งแล้วนะครับ ได้ที่นั่ง <laughs> ถือร่มมาด้วยนะครับ เพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกนะครับ อุ้ย ต้นมะพร้าวต้นเตี้ยมากนะครับ สามารถยืนเก็บได้เลยนะครับ ต้นนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ ของกาดบะป้าวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ มีโอ๊ตเดินทั่วหรือยังเนาะ จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็เป็นโซนต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าหรือว่าอาทิตย์หน้าหรือว่าโอกาสต่อไปนะครับ เพราะว่าต้นไม้โอ๊ตก็มีตลาด เคยพา FC ไป พาไปตลาดคำเที่ยงแล้วนะครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้ยังไม่ดูตลาดต้นไม้นะครับ โซนของต้นไม้จะอยู่ตรงนู้นนะครับ มีประมาณห้าหกเจ้า มีประมาณห้าหกเจ้านะครับ อาทิตย์ที่แล้วโอ๊ตนับดูนะครับ ก็จะมีกระบองเพชร แล้วก็มีต้นไม้หายากเป็นประเภทบอนสีนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ประเภทมะพร้าวนะครับ มีมะพร้าวแบบว่าสามารถต้นเล็กๆ เป็นเหมือนทำบังคับให้มันเป็นแบบบอนไซนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ FC สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ แล้วโอ๊ตจะพามาอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอย่างไรนะครับ โอ๊ตอาจจะมาไลฟ์สดตรงนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ สำหรับการรับชมคลิปนี้ของโอ๊ตนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ